เจอช็อตเด็ดครับ ผ่านมาเจอช็อตเด็ดครับโอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านอิฐมอญดินด่วนครับผมโอ้บ้านอิฐมอญดัมซิ่งโทษทีครับผม โอ้โห ขาดยังไงครับมันขาดจากได้เลยนี่ ลงนะลงหางปลามาฮะเนี่ยโอ้ย ลงหางโรเบตมา โอ้โห เต็มขาดนะครับ ครับโดยอาจารย์เดียครับ นี่ครับเป็นขาดเลยครับ โอ้ยมันไปขาดแน่ได้เนี่ย ฝีมือครับ ครับโดยอาจารย์เดียครับ โอ้แตกหมดเลย โอ้ครับ เบิ่งครับท่านผู้ชมครับโอ้มันไปขาดแน่เนี่ยมันไปผุคักแต่มันไปขาด
ถ่ายผู้ไปถ่ายตอนเอาขึ้นรถพ้น
โอ้ยบ่บอกนะบ่โทษบ่เอิ้นได้เนาะ
เอาขึ้นรถแห้งจังเอาขึ้นรถ
เออ ไปขาดเสนางานบ่
แม่นครับ
หนางานเสนางานอันคุณว่าก้าวหน้าบ่
แม่น
โอ้ยไปกระแทกมันกัดมันบางบ่เนาะ
บอเฟรมขั้นมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
อืม เราสิตัดต่อใหม่บ่หรือสิซื้อใหม่บ่นี่
ไปถ่ายตอนเอาขึ้นรถแม้มันยังงามโอ้ยขึ้นรถ
บ่ เอิ้นอ้ายเนี่ย
ตอนเอาขึ้นมาสั่น
บ่ถ่ายเนี่ยเนาะจันเดียเนาะ เปิดอ้ายไปถ่ายเบิ่งช็อตเด็ดอ้ายเขาก็มาเห็นได้นี่
ว่า
ลงถ่ายก็น่าเลยว่า
เอาตอนเราลงรถมาหันข้าวท่านนี่เนี่ย
มาบ่ทัน
เดี๋ยวส่งคลิปไปกันจะให้ได้นอนถ่ายไปอยู่
เออ
ตกหันรถนี่มันหันมันเมือนมันตะลุดตกหอดทั้งหางใช่แล้วมันตก
เออ
บ่ไอ้ว่าพันมันไหน
เออ โอ้ครับ
ไปมาหาที่ไหนดีกว่า เนี่ยมันด่างบอกกันนั่นพัดสื่อวัดมือเลย
บริษัทใหญ่ครับ ของเสี่ยตั๊ก โอ้โห จอดครับ ฝนตกเมื่อวานนี่แบบคัก แจ่ม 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 แจ่ม
แสดงว่าตีขี้ไหนได้รถเกียร์ ไม่มีถ้วยล่ะ
โอ้ ได้ยางคู่หน้าใหม่
ยางใหม่ กระทะใหม่ กระทะเป็นแสนมาเลยเนี่ย
<laughs>
กระทะล้อหน้าซื่อๆ น่ะ
กระทะล้อหน้าวะ เป็นแสนเรือนนั่น แล้วไปเฮ็ดแนวอื่น บอกกระทะร่วมยางบ่ คู่หน้าบ่ แสนเลยบ่ โอ้ แต่กระทะกับยางก็เป็นแสนละ <laughs> แน่นอนครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มตัวนี้ โมดิฟายรถเกียร์ครับ โอ้ ถ่ายังอีกเนาะบัดนี้เนาะ มาบ่ทัน ลงรถตกเถอะ หางโลเบดอีกว่าซั่น โอ้ย นี่ครับ ฮอยตกนี่ครับ นี่ นี่ฮอยตก ฮอยตกรถใกล้จะว่าเป็นหยังอันนี้ โอ้ ครับทีนี้ พี่สวัสดีครับ เพิ่นก็ยังสิถอดหางบ่ หรือสิไปไสอีก
อ๋อ เอาครับ อันนั้นรถมันบ่มีโซ่ เอาลงมาหั่น
ว่า ก็เลยปั่นขึ้นมาบ่ทัน
มันเก็บอยู่เห็นบ่ทัน
เฮ้ย จังว่าเห็นฮอยตกอยู่หั่นนี่ เห็นฮอยมันโดดลงไปอยู่หั่น ก็ถือว่าใจหลายเติบอยู่ บ่ขึ้นคอแน่แค่นผม
แล้วว่ามีคันเดียว มีคันเดียวหา
เออ ใครโดนบ่าอยู่ว่า ลูกพี่มันบ่หัวบ่ ลูกพี่บ้านนั่น โอ้ย มันสิล่ะ มุนเบิดเนาะ มันว่ากว่าแต่น้ำไว้นะ มันจักมันเลยบ่แห้ง
ตัวเทิมมันนี่แล้วครับ
ไปเป็นหัวขวลูกน้องคนเดียวอาจารย์มัน <laughs> นี่ตกนี่เหิมเลยเนาะ โอ้ นี่อาจารย์ใหญ่ครับนี่ ขับรถเกรดแบบสุดยอดเลยครับนี่ ของเมืองอุบล หาตัวจับยากครับนี่ เอา ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ